วิลล่าหรูที่อยู่บริเวณข้างหลังของผมตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่กรมนภาค 4 รวมไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน และก็ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุย เตรียมที่จะเข้ามารื้อถอนนะครับหลังจากพบว่าก่อสร้างอาคารผิดแบบ แล้วก็ก่อสร้างบนพื้นที่ความลาดชัน ล่าสุดทางผู้ประกอบการได้มีการติดแผ่นป้ายห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่ โดยมีการตั้งทีมทนายความขึ้นมาคัดค้าน ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมามีการถกเถียงกันถึงเรื่องเกี่ยวกับพรบอาคาร ว่าสามารถดำเนินการเข้าไปทุบได้หรือไม่
แล้ววันนี้ถึงกำหนดที่เราจะมาดำเนินการรื้อถอน
มีป้ายบอกชัดเจนแล้วห้ามเข้าถ้ามีการเข้าเนี่ยผมก็ต้องใช้สิทธิตามกฎหมาย
สมมตินี้จะยังไม่เข้าไปรื้อแต่จะขอเข้าไปดูว่าเทปที่ปิดไว้ยังอยู่หรือไม่เนี่ยพี่ให้เข้าได้ไหมอ่ะ
ให้เข้าไหมผมไม่ให้เข้าไม่สามารถให้เข้าได้ในวันนี้ฮะ
พี่ขออนุญาตดำเนินการก่อน
ก็เนี่ยเขาบอกแล้วเขาไม่ให้เข้าไหมฮะ
แล้วก็ที่เหลือก็ไปว่ากันนะ
ไม่ใช่ พูดกับพี่การกระทำด้วยสิ
เราต้องเข้าแล้วเราไม่เข้า เราจะมีความผิดอะไรไหม
เราเนี่ยฮะเรากำลังจะเข้านะครับเราเข้าแล้วเขาขวางผมก็จะใช้43อนุ1ก่อนถอยไปก่อนสักเดือน2 เดือนแล้วเดี๋ยวก็เป็นไปตาม
ใช่ นั่นแหละเข้าใจอย่าเพิ่งคิด
แล้วการขัดขวางตรงนี้ท่านถือว่าเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไหมครับ
ที่กฎหมาย ก็อันนี้ ใช้ดุลพินิจว่ามีการขัดขวางนะฮะแค่นี้แหละฮะ
สำหรับพื้นที่บริเวณตรงนี้เป็นหนึ่งใน 3 เป้าหมายของสมุยโมเดลที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารบนพื้นที่ความลาดชันสูงกว่ากฎหมายกำหนด และก็ก่อสร้างผิดแบบ ซึ่งที่ผ่านมามีการตรวจสอบก็พบว่า หลาย ๆ แห่งนะครับเป็นบริษัทที่มีนอมินีมีคนไทยและก็ทุนชาวต่างชาติถือครองอยู่